คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ ต้องการอัดหน้าจอบน OBS แต่ไม่สามารถอัดหน้าจอได้เพราะจอดำ วันนี้ผมขอเสนอวิธีการแก้ปัญหาจอดำทั้งหมด 2 วิธี สามารถใช้ได้ 100% เส้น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  โอเคผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า <laughs> คือว่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนอย่างที่บอกเอาไว้ว่าผมจะสอนวิธีการแก้ปัญหา OBS Display Capture จอดำเว้ย ด้วยความที่ว่าผมไปเจอปัญหานี้กับตัวแล้วก็ มีปัญหามากศึกษาวิธีจนรู้วิธีแก้แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนกัน ขอบอกก่อนเลยนะครับ 2 อย่างที่จะบอกก็คือ 1 วันนี้จะมาสอนทั้งหมด 2 วิธี ถ้าเกิดว่าดูวิธีที่ 1 แล้วมันยังแก้ไม่ได้ อย่าเพิ่งปิด ดูวิธีที่ 2 ต่อให้จบนะครับ ถ้าเกิดทำถึงวิธีที่ 2 ได้เนี่ย แก้ 100% ได้แน่นอนครับผม ส่วนเรื่องที่ 2 ที่จะบอกเนี่ยก็คือดูให้จบคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีแบบ เรื่องจะถามหรือจะปรึกษานิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูให้จบนะครับผม มางั้นเรามาเริ่มวิธีการ แก้ OBS จอดำกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดทุกคนเปิด OBS ขึ้นมา แล้วได้หน้าตาแบบนี้ นี่ Display Capture ใช่ไหม นี่ แม่งจอดำเว้ย ผมจะเสนอวิธีแก้ที่2อย่างนะครับ อย่างแรกเลย ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่มีการติดตั้งอะไรใหม่ทั้งนั้น เป็นแค่การตั้งค่าของคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเลย วิธีการแก้นะครับ ดูดีๆนะครับ สั้นๆ วิธีการแก้นะครับ กลับไปที่หน้า Desktop นะครับ Desktop ของเรา คลิกขวาที่ไหนก็ได้นะครับ คลิกขวา 1 ครั้งไปที่ NVIDIA Control Panel นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วรอหน้าต่าง pop up แป๊บหนึ่งนะครับ พอมันขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เลือก Manage 3D Setting นะครับ ไปที่โปรแกรม Setting แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาตัว OBS นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันอยู่ที่ นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เจอนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ มันแก้ได้เหมือนกัน ปิดตัวนี้ไปนะครับ กด add แล้วก็หาในนี้นะครับ ถ้าเกิดในนี้ไม่มีอีก ถ้าในนี้ไม่มีอีกนะ ไปที่ browse แล้วก็หาว่าเราติดตั้ง OBS ไว้ที่ไหน ของสำหรับผมเนี่ยผมตั้งไว้ที่นี่นะครับ ก็คลิกตัวนี้แล้วกด Open นะครับ ก็จะ ขึ้นมาอยู่ในหน้านี้นะครับ สำหรับทุกคนไอ้ตรงนี้นะครับ ดูที่หัวข้อที่ 2 หัวข้ออื่นอย่ายุ่งกับมันนะ อย่ายุ่งกับมัน ดูหัวข้อที่ 2 นะครับ หัวข้อที่ 2 เนี่ย กดเข้ามามันจะมีให้เลือก 3 อันนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะเลือกอันไหนอยู่นะครับ ให้เลือกตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ เลือกตัวเดียวนะ เลือกตัวเดียวเท่านั้น อย่าเลือกตัวอื่น เพราะตัวอื่นจอมันจะดำโอเคนะ พอเราเลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม ตัวอื่นอย่ายุ่งครับ กด apply อย่างเดียวเลย แล้วรอ apply เสร็จ เสร็จปุ๊บใช่ไหม ปิดไปเลย จบแก้ได้แล้วครับ ส่วน OBS ตัวนี้เนี่ย ปิดไปก่อน แล้วเปิดใหม่ จบครับวิธีการแก้ปัญหาวิธีที่ 1 แต่ดูถึงนี้อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งปิด ผมจะบอกว่าสำหรับคนที่แก้วิธีที่ 1 แล้วยังไม่หายดูต่อครับ ผมจะสอนวิธีแก้วิธีที่2นะ ซึ่งถ้าเกิดคนเปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้ยังจอดำอยู่นะครับ ปิดแม่งมาเลย ปิดไปก่อนนะคลิกขวาหน้าจอเหมือนเดิม แล้วไปตรง Display Setting ครับ มาเลื่อนลงมาล่างสุด เกือบล่างสุดนะครับ Graphic Setting ตรงนี้นะครับ เห็นใช่ไหม กดเข้าไปเลย แล้ว Browse เหมือนเดิม แล้วก็หาตำแหน่ง OBS เหมือนเดิม ผมอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมที่เราหาเมื่อกี้แหละนะครับ กด add เข้าไป แล้วจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ เมื่อเด้งเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ กด Option แล้วเลือก Power Saving นะครับ Power Saving พูดผิดนะครับ อย่าเลือก High Performance อย่าเลือก Let Windows Design นะครับ ให้เลือก Power Saving แล้วกด Save จากนั้นอันนี้ก็ปิดไปเลย Refresh รอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเปิด OBS ครับผม เห็นไหมแก้ได้แล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูแค่วิธีที่ 1 ก็ดูให้จบนะครับ คุณจะแก้ได้100%เลย ถ้าเกิดคุณดูจบทั้ง 2 วิธีนะครับ ก็แค่นั้นแหละเนี่ยเร็วไหมสั้นไหมโคตรง่ายอ่ะโอเค เข้าสู่ช่วงท้ายคลิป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 โอเค ก็เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกลับมาใช้ OBS อัดจอเหมือนเดิม เมื่อกี้อัดคลิปใช่ไหม OBS จอดำถ้าเกิดถ่ายปุ๊บใช้ OBS อัดไม่ได้ ก็ต้องไปหาโปรแกรมอื่นมาใช้นะ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า คือผมเนี่ยทำคลิปใช่ไหม หลายแบบแล้ว มีทั้ง cast เกม ไลฟ์สไตล์ทำ DIY หรือทำโลโก้ 3D ที่ผมชอบใช่ไหม ซึ่งส่วนใหญ่คนจะไปดูวิธีที่ผมสอนต่างๆ พวก Minecraft สอนนู่นสอนนี่ใช่ป่ะ ซึ่งใช่ผมไม่ได้แย่นะ ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบสอน ชอบสอน แต่ว่าบางทีมันคิดเรื่องที่จะสอนไม่ออกอะ่ะ ก็เลยอยากทำแบบ cast เกมบ้างอะไรพวกนี้ ผมเลยจะมาถามคนดูคลิปนี้ว่าถ้าเกิดผมจะ cast เกมเนี่ย สนใจเกมไหน ซึ่งช่วงนี้ผมจะเล่นอยู่ไม่กี่เกมมี GTA Roleplay ใช่ป่ะ แล้วก็มี Valorant ซึ่ง Valorant ก็เล่นกับเพื่อนซะส่วนใหญ่ก็เฮฮาดีนะ ก็ถ้า cast ก็น่าจะสนุกดีเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดคนดูคลิปนี้แล้วอยากให้ผม cast Valorant ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็จะมา cast พูดผิด จะมา cast ให้ดูกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดไม่อยากให้ผม cast เกม อยากให้ผมสอนอะไรก็บอกไว้ได้นะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็เม้นไว้ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาอ่านๆ แล้วก็อ่านไหนทำได้จะทำนะครับ หวังว่าจะชอบคลิปนั้นนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็น่าจะเป็นพวกสอนใช้ Easy Canvas ป่ะ อ่านไม่ออกนะ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้แทนเมาส์ปากกานะครับ ก็ใครสนใจก็รอหน่อยนะครับ รอได้คอมใหม่ก่อน แล้วจะสอนอันนั้นนะครับ ก็ไม่น่านานเท่าไหร่ โอเค ก็จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กด like ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็เม้นไว้ด้วยนะ เม้นมาเลยนะ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ